ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เที่ยวติดเทรนด์ at อุบลราชธานีเจอกันครับ และตอนนี้เราอยู่กันที่
อุบลราชธานี
มาถึงนี่เรายังไม่พักนะเราจะไปที่อำเภอโขงเจียมกันก่อนนอกจากพวกเราแล้วมีผู้ขับรถกิติมศักดิ์ฮะเสี่ยตั้มผู้ยิ่งใหญ่แห่งจังหวัดอุบลราชธานี จากนี่ใช้เวลาไปโขงเจียมวัดถ้ำคูหาสวรรค์นานไหมเสี่ยตั้ม
ห้าสิบนาทีครับ
ห้าสิบนาทีนอนครับนอนครับ <laughs> เดี๋ยวเจอกันครับระหว่างทางไปวัดถ้ำคูหาสวรรค์กับเที่ยวติดเทรนด์ที่
อุบลราชธานี
แล้วก็ระหว่างทางที่เรากำลังจะเดินทางไปที่วัดถ้ำคูหาสวรรค์เสี่ยตั้มให้มาไหว้พระที่วัดนี้ก่อนวัดวัดนี้เนี่ยมีน่าจะเป็นกุฏิหลวงปู่มั่นและที่สำคัญคือเป็นที่รวบรวมความศักดิ์สิทธิ์ต่างๆมากมายเพราะตอนนี้เราอยู่กันที่
อุดรธานีไม่ใช่อุบลราชธานี อุดรมาจากไหนอะ
เราจะไปกันหรือยังฮะถ้าไปกันแล้วเนี่ย เรียกพี่เขามาขับ <laughs> ผมขับไม่เป็น คุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่ในความสงบกันสักนิดนึงเพราะว่าตรงนี้ เป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ เราขึ้นเรือที่ทางวัดเขามีบริการให้ฟรีนะครับจอดรถฝั่งนู้นข้ามแม่น้ำมูลมาฝั่งนี้ แล้วก็เข้าสู่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์วัดดอนธาตุครับ
วัดดอนธาตุอนุสรณ์สมถวิปัสสนากรรมฐาน ตั้งอยู่บนเกาะกลางลำน้ำมูล ที่อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี เป็นสถานธรรมที่หลวงปู่เสากันตสีโล และพระอาจารย์ดีชั้นทโร ได้เดินทางมาปักกลดกรรมฐานที่นี่ เมื่อปีพ.ศ. สองพันส สี่ร้อยแปดสิบ ซึ่งหลังจากที่หลวงปู่เสาได้มรณภาพ ทางวัดจึงได้อัญเชิญอัฐิของท่านมาบรรจุไว้ในเจดีย์ที่ถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นอนุสรณ์สถาน โดยปัจจุบันทางวัดได้เก็บรวบรวมอัฐบริขารเครื่องใช้ต่างๆของท่าน รวมไปถึงกุฏิหลังเดิมที่ท่านเคยใช้ในการจำวัดเพื่อเจริญกรรมฐาน เอาไว้ให้พุทธศาสนิกชน ได้กราบไหว้บูชาอีกด้วย
กลัวกล้องมองไม่เห็น หลังจากที่เราแวะมาสักการะดินแดนศักดิ์สิทธิ์วัดดอนธาตุนะครับ ตอนนี้เราจะเดินทางไปต่อครับไหว้พระขอพรเป็นที่เรียบร้อย เป้าหมายของเราคือวัดถ้ำคูหาสวรรค์ เพราะตอนนี้เราอยู่กันที่
อุบลราชธานี และตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่วัดถ้ำคูหาสวรรค์ค่ะ ซึ่งเป็นจุดชมวิวของโขงเจียมและจุดชมวิวแม่น้ำสองสีนะคะจะบอกว่าวัดแห่งนี้นะคะ เป็นวัดที่ถูกดำเนินการสร้างโดยหลวงปู่คำคะนิงจุลมณีค่ะ ท่านได้มรณภาพแล้วร่างกายท่านไม่เน่าเปื่อย
เฮ้ย รู้ได้ไงวะเนี่ย
ลูกศิษย์ก็เลยได้บรรจุท่านไว้ในโลงแก้วด้านในค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกัน แล้วก็ตอนนี้เราอยู่กันที่
อุบลราชธานี เอาละครับ ตอนนี้เรามาอยู่กันอีกหนึ่งจุดฮะที่เป็นไฮไลท์ของวัดถ้ำคูหาสวรรค์ เพราะว่าตรงนี้นอกจากจะเป็นวัดมีถ้ำมีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แล้ว ยังเป็นจุดชมวิวแม่น้ำสองสีด้วย ท่านสุภาพบุรุษและท่านสุภาพสตรี ขอเชิญทุกท่านพบกับจุดชมวิวแม่น้ำสองสีครับ
I was lost.
เย้ น้ำตกน้ำตกน้ำตก
น้ำตกสร้อยสวรรค์
โอ้โหในที่สุดตอนนี้ฮะเราก็เดินทางมาถึง น้ำตกสร้อยสวรรค์เดี๋ยวเราไปดูความสวยงามของน้ำตกสร้อยสวรรค์ที่นี่กันฮะเชิญฮะ
เขาบอกว่าน้ำตกที่นี่นะคะเป็นน้ำตกที่มีน้ำตกสองสายมารวมกันเป็นเหมือนสายสร้อย สายสร้อยทำให้ขึ้นชื่อว่าเป็นน้ำตกสร้อยสวรรค์นั่นเองและตอนนี้เราก็จะเข้าไปดูน้ำตก ที่ไม่มีน้ำตก
ใครพามาวะเนี่ยเขาบอกว่าน้ำเนี่ยจะแห้งตั้งแต่
พฤศจิกายนปีที่แล้ว
จะมีน้ำอีกทีหนึ่งก็คือ สิงหาคมฝนเริ่มตกช่วงแล้งก็คือแล้ง
เขาบอกว่าทุกที่ไม่มีน้ำเลย
ไม่มีน้ำตกแต่พี่เขาต้องมี
ไก่ย่าง
ลาบครับผม ลม เย็นๆหน้าหนาวมันทรมาน ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเนี่ย
อุทยานแห่งชาติผาแต้ม
จังหวัดอุบลราชธานี
วันนี้เรามาถึงจุดเช็คอินที่ขึ้นชื่อมากๆนะคะสำหรับจังหวัดอุบลราชธานีลมมันแรงมากนะพี่
ลมแรงมากคือต้องบอกว่า แดดร้อนมากนะแต่ยังดีที่มีลมแต่ทั้งหมดเลยฮะขอบคุณหมวกสี่สิบเจ็ดจาก
ใช่
Element เจ็ดสิบสองด้วยนะ
ค่ะ
ที่มาบังร่มให้กับเรา
ใช่แล้วไหนๆวันนี้เราถึงนี่แล้วถึงจุดเช็คอินแล้วเพราะฉะนั้นเราก็กลับบ้านได้เลย
เดี๋ยว ไฮไลท์อยู่ตรงนู้นไปดูกันครับว่าผาแต้มหน้าร้อนเนี่ยจะสวยขนาดไหนไปฮะ นี่คือบรรยากาศตอนบ่ายสามโมง ที่ผาแต้มจังหวัดอุบลราชธานีฮะฝั่งนี้คือฝั่งบ้านเราฝั่งนู้นคือฝั่งประเทศเพื่อนบ้านหรือว่าสปป.ลาว น้ำถือว่าน้อยแต่ สวยมากๆเชิญ รับชมฮะ
ใครเป็นคนวาดอะพี่
ปิกัสโซเป็นคนวาดไว้คนโบราณดิ
คนโบราณเขาใช้สีอะไรวาดอะ
สีน้ำมันไง
แล้วเขาไปหาสีน้ำมันมาจากไหน
อ่ะซื้อมาจากเซเว่น เขาใช้สีจากต้นไม้
แล้วสีจากต้นไม้เขาเอาออกมายังไงอะ
เขาก็ขูดออกมาขูดออกมามันจะเป็นยางไงเอายางมาวาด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 
แล้วมันจะมีสีออกมากี่สีอะ
ก็จะมีประมาณสักเจ็ดสิบแปดล้านสีเป็นเจ้าหนูจำไม่วะเนี่ย ถ้ำนางลี้เป็นถ้ำของมนุษย์ยุคหินเขาอยู่กัน
เมื่อก่อนคนอยู่ในถ้ำนี้เหรอ
ใช่
เขาอยู่ไงอะพี่
เขาก็อยู่กันแบบว่าเป็นครอบครัว
แล้วเขากินยังไงอะ
มึงมีโทรศัพท์ไหมไปถามเขาไหม
<laughs> เบอร์อะไรอะ
หนึ่งหนึ่งเจ็ดห้า
พิซซ่าดิ อันนี้ฝั่งตรงฝั่งตรงข้ามเป็นฝั่งของประเทศเพื่อนบ้านเราคือประเทศลาว
ประเทศสปปลาว
ไหนภาพอ่ะพี่
ข้างล่างตรงนู้นเดี๋ยวได้เห็นแน่นอนคือถ้าจะเดินดูทุกภาพนะใช้ระยะทางประมาณ สามจุดสี่ กิโลเมตร
จริงๆแล้วด้วยสมรรถภาพของวัยเนี่ยไม่มีปัญหานะพี่แต่เดี๋ยวหนูไปรอพี่ที่ร้านกาแฟ <laughs> การเดินทางอ่ะมันไม่กลัวเหนื่อยหรอกแต่มันกลัวตกไว้ข้างล่างมากกว่าอันนี้จริง
อันตรายนะ คือจะบอกว่าใครจะมาเที่ยวที่เนี่ยอย่าประมาทถ้าดูอย่างเงี้ยมันไม่มีอะไรกั้นเลยเพราะฉะนั้นอย่าประมาทดีที่สุดเนี่ยเราก็ดูเนี่ยเนี่ยดูนกอินทรีบินเห็นป่ะ
ถ้าอยากได้ภาพสวยๆนะพี่ เป็นอะไรกับปลาอินทรีอ่ะ
มันเป็นพี่น้องกันแต่ก่อนนะมันมีปีกแล้วมันโดนลงโทษเพราะว่าไปขโมยตีศูนย์
อ๋อ ตีศูนย์คืออะไร
คือมันมีตีศูนย์ตีหนึ่งตีสองตี อ่ะดูบรรยากาศเดี๋ยวไปดูไฮไลท์ของผาแต้มครับภาพวาดของคนยุคโบราณนะ
ถ้ามาถึงอุทยานแห่งชาติผาแต้ม นอกจากวิวสวยๆที่ได้ไปเมื่อสักครู่นี้แล้ว อีกหนึ่งไฮไลท์ที่ห้ามพลาดเด็ดขาด ก็คือภาพเขียนสีโบราณขนาดใหญ่ โดยอายุของภาพเขียนสีนี้มีอายุมากกว่า สามถึงสี่ พันปี และยังเป็นภาพเขียนสีโบราณที่ยาวที่สุดในประเทศไทยด้วยนะครับ โดยภาพเขียนสีจะมีเพียงสีเดียวนั่นคือสีแดง ซึ่งจะแบ่งภาพเขียนออกเป็นสี่ประเภท นั่นก็คือ สัตว์ เครื่องมือเครื่องใช้ สัญลักษณ์ และภาพคนในอิริยาบถต่างๆ และที่สำคัญเราจะได้พบแผ่นศิลาจารึก พระนามขององค์สมเด็จพระเทพ เมื่อครั้งมาเยี่ยมชมอุทยานแห่งนี้ ในวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด อีกด้วยครับ
คือถ้าใครจะมาเที่ยวที่นี่นะแข็งแรงแข็งแรงมาช่วงประมาณสักเร็วๆหน่อย สามจุดสี่ กิโลเมตรเดินให้รอบนี้เลยรับรองว่า Amazing แน่นอนเดี๋ยวจากนี้ไปเราจะไปดูเสาเฉลียงเฉลียงเนี่ยครับเป็นวงดนตรี
วงดนตรี
ไม่ใช่วงเฉลียงเออเสาเฉลียงคืออะไรทำไมถึงต้องมีเสาเฉลียงและเขาเอาไว้ค้ำกับอะไรไปดูกันฮะไป และตอนนี้เรามาอยู่ที่เสาเฉลียงซึ่งเป็นวงดนตรีที่มีเพลงดังอย่าง
เที่ยวละไม
เที่ยวไปตามตะวันบุกบันไปตามลมเนี่ยเดี๋ยว คนละอย่างกัน
ใกล้ละใกล้ละใกล้
ใกล้บ้าแล้วเสาเฉลียงเนี่ยเขาบอกว่าเป็นประติมากรรมทางธรรมชาติมีอายุอานามประมาณหนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้ อยยี่สิบห้า ล้านปีฮะและมันกลายเป็นประติมากรรมทางธรรมชาติ
ซึ่งเราจะหาดูได้ง่ายๆค่ะตามตลาดสดนะคะไม่ว่าจะเป็นเห็ดหูหนู
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่ใช่เห็ด
<laughs> มันเหมือนมากเลยนะ
อ่ามันเป็นการยุบตัวของชั้นหินบวกกับการยุบตัวของเปลือกโลกหลายคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยรู้ได้ยังไงผมอ่านมาจากตรงนู้น
เมื่อกี้
ตรงบริเวณเสาเฉลียงเนี่ยเมื่อกี้ที่เราได้เห็นภาพกันไปแล้วนะครับยังมีอีกสองจุดดีกว่า จุดแรกคือลานหินแตกเป็นไรอ่ะ
แมลงหวี่มันเข้าจมูก
ถึงขั้นแมงหวี่แมงวันตอมเนี่ยมึงเน่าแล้วนะ <laughs> ลานหินแตกและจุดชมวิวเดินขึ้นไปไม่ไกลครับร้อยกิโล <laughs> ร้อยเมตรแค่นั้นเอง
ให้เกียรติ
ไปดูกันไปดูกัน
เชิญก่อนเลย
และตอนนี้เรามายืนอยู่ตรงจุดที่เขาเรียกกันว่าลานหินแตกแตกยังไง ตรงนี้ฮะ ภารกิจของเรายังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้ครับเราจะไปปิดท้ายกันที่วัดเรืองแสงวัดภูพร้าวไปดูกันครับว่าความสวยงามของวัดเรืองแสงอันเลื่องชื่อจะสวยงามขนาดไหน ลุย จากผาแต้ม เราก็เดินทางมาถึงอีกหนึ่งจุดหมายปลายทางของเราในวันนี้ฮะเป็นไฮไลท์ยามเย็นของจังหวัดอุบลราชธานี เสียงดังมากไม่ได้เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมด้วยวัดภูพร้าวพอถึงช่วงเย็นๆใกล้พระอาทิตย์ตกดินจะเริ่มเห็นคนมาจอดรถกันแล้วที่นี่คือไฮไลท์น่าจะเป็นหนึ่งเดียวของประเทศไทยครับกับวัดที่ชาวบ้านเขาเรียกกันติดปากว่าวัดเรืองแสงเรืองแสงยังไงต้องไปดูกันแต่ต้องรอพระอาทิตย์ตกดินนะตอนนี้ไปดูความสวยงามตอนพระอาทิตย์ตกดินกับวัดภูพร้าวกันก่อนครับ และตอนนี้พระอาทิตย์ตกดินเป็นที่เรียบร้อยและตอนนี้แสงที่เราเฝ้ารอออกมาแล้วครับอันซีนอุบลราชธานีครับ เอาละฮะตอนนี้วัดเรืองแสงของเราคงจะได้เห็นความสวยงามหนึ่งใน unseen ของจังหวัดอุบลไปเป็นที่เรียบร้อยพรุ่งนี้ยังมีภารกิจลุยกันต่อโปรแกรมเราแน่นเอียดเลยจะพาพยายามพาไปแทบทุกที่ที่เป็นไฮไลท์ของจังหวัดอุบลราชธานีก็แล้วกันพรุ่งนี้บอกเลยฮะเราจะเดินทางไปที่ สามพัน โบก
โดนสามพันคนตบคนตบเหรอ
ไม่ใช่โบกอย่างนั้นหลายคนอาจจะยังไม่เคยเห็นและงงว่ามันคืออะไร
อืม
เดี๋ยวเราได้เห็นกันคืนนี้กลับไปนอนก่อนครับ ครับ และวันนี้ครับเราสองตัวอยู่อยู่กันที่เป็นคนอยู่กันที่ริมโขงฮะวันนี้กิจกรรมของเราในจังหวัด
คนคน อุบลราชธานี
แบบมิสแกรนด์และตอนนี้ที่เรายืนอยู่นี้หลายท่านคงจะคิดว่า สามพัน โบกไม่ใช่นะฮะ
ไม่ใช่ค่ะ
ที่นี่คือ
หาดชมดาว
ว่าที่สถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่นะครับเพราะว่ากำลังจะมีสะพานมิตรภาพไทยลาวเกิดขึ้นตรงบริเวณนี้สะพานเนี่ยจะข้ามมาจากทางฝั่งนู้น
ค่ะ
แล้วก็ข้ามไปตรงบริเวณวัดปากแซง
ใช่ค่ะ
ตรงบริเวณนี้มีจุดไฮไลท์เหมือนกันนะคุณผู้ชมฮะก็จะมีบริเวณหาดทรายแล้วก็จะมีบริเวณโขดหินตรงนู้นที่เขาจะมีไกด์น้องๆตัวเล็กๆเนี่ยพาไปเที่ยวพาไปดูเพราะฉะนั้นใครที่มา สามพัน โบกแล้วเนี่ยอยากจะลองมาดูที่อื่นซิว่ามันสวยงามเหมือนกันไหมหาดชมดาวคือคำตอบฮะจากนี้ไปเราไปไหนต่อพี่ว่าจะขับรถไปปางอุ๋ง
แม่ฮ่องสอน
<laughs> อุบลราชธานีมีปางอุ๋งคุณรู้หรือยังเดี๋ยววันนี้จะพาไปดูฮะว่าปางอุ๋งอุบลเป็นยังไงกับจังหวัด
อุบลราชธานี
ตอนนี้เราอยู่ที่ปางอุ๋งแต่ไม่ใช่ปางอุ๋งแม่ฮ่องสอนนะครับที่นี่คือปางอุ๋งอุบลราชธานีงงเด้ ตอนนี้เราอยู่บนรถ เอ บี ซี
เอ ที วี
ที่นี่เนี่ยครับเขาจัดบรรยากาศให้เป็นปางอุ๋งถ้ามาช่วงหน้าหนาวบรรยากาศผมว่าใกล้เคียงกับปางอุ๋งแต่เราเนี่ยมาผิดธรรมชาติ
ค่ะ
<laughs> มาหน้าร้อน
เราเป็นพวกผิดคนผิดมนุษย์มนาผิดธรรมชาติ
ที่นี่เนี่ยมีทะเลทะเลสาบให้คนมากางเต็นท์นี่คือเต็นท์นะ
จุดกลางเต็นท์
อ่านะครับแล้วก็มีรถ เอ ที วี ให้นักท่องเที่ยวสามารถที่จะมาขี่เข้าไปในอุทยานเข้าไปนู่นเข้าไปนี่ได้อะไรอย่างนี้และที่สำคัญคือราคาถูกมากนี่คือการขี่ เอ ที วี ครั้งแรก
ครั้งแรกค่อนข้างตื่นเต้นค่ะ ขี่มอเตอร์ไซค์มาล่าสุดนี่ประมาณเกือบสิบปีได้แล้ว
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราลองไป ขี่ เอ ที วี สำรวจแถวๆนี้ดู เอาพอเป็นน้ำจิ้มกุ้มกลิ่มกุ้มกลิ่มก็แล้วกัน
ตื่นเต้น
เฮ้ยใจเย็นๆนี่พร้อมไหม
พร้อมไปเลย
ปิดกุญแจสตาร์ทเครื่องออกเดินทาง สุดไหม
ถ้ามีเวลาก็อยากเล่นทั้งวันนะ
ตื่นเต้นไหมชอบไหม
ชอบ
ต้องบอกว่าใครอยากจะมาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้ฮะเสียงจากธรรมชาติหรือใครอยากจะไปลึกมากมากกว่านั้นอยากจะกางเต็นท์เขาก็มีเต็นท์ให้กางเหมือนกันและที่นี่คือปางอุ๋งแห่งอุบลราชธานีเอาละฮะจากปางอุ๋งเราไปที่ไหนกันต่อดูกันครับกับเที่ยวติดเทรนด์แอด
อุบลราชธานี
และตอนนี้เรามายืนอยู่ตรงนี้ฮะสุดเขตแดนสยาม สามพัน บาท
โบก
ที่นี่เนี่ยคือ สามพัน โบกหลายคนยังงงว่า สามพัน โบกคืออะไร
ค่ะ
สามพัน โบกคืออะไรครับ
นั่นสิพี่หนูก็ไม่รู้
โบกเนี่ยเป็นภาษาอีสาน
ตบหัวตบหัวเหรอ
ไม่ใช่ นั่นเป็นภาษาวัยรุ่นเขาโบกอะ
อ๋ออ๋อโอเคโอเค
โบกภาษาอีสานแปลว่าหลุม
อ๋อ
แปลว่าโพรงแปลว่าบ่อเพราะฉะนั้น
อืม อืมบอก
สามพัน โบกแปลว่า
สามพันหลุม
สามพัน หลุม สามพัน บ่อ สามพัน โพรง
อืม
ที่มีอยู่ในบริเวณแม่น้ำโขงแห่งนี้แต่ผมเชื่อว่าเกินเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปล่องเรือก่อน
ค่ะ
ล่องเรือเขาจะมีสองแบบคือแบบสั้นกับแบบยาว
ใช่พี่
แบบสั้นเนี่ย
เรือสั้นเรือสั้น
บ้าหรือไงเรา แบบสั้นนี่คือลงเรือปุ๊บ
อืม
เอาขาแตะเรือปั๊บขึ้นเลย
ขึ้นนะเออ
และแบบสั้น
ไม่ใช่การล่องเรือแบบสั้นคือเขาจะพาเที่ยวในเวลาประมาณไม่เกินยี่สิบนาทีอืมก็จะเป็นระยะทางสั้นๆ
อ่า อ่า ครับ
แต่ถ้าเป็นระยะยาวก็เรือมันจะยาวหน่อยยาวหน่อย
ไม่ใช่จะไปไกลหน่อย
หนึ่งชั่วโมง
ขึ้น เหนือลงใต้ใช้เวลาระยะทางเนี่ยประมาณสักสิบกิโลเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าการล่องเรือในแม่น้ำโขงช่วงยามเย็นๆพระอาทิตย์ตกดินแบบนี้เนี่ย
อืม
มันจะสวยงามขนาดไหน ที่นี่ สามพัน โบกแอด
อุบลราชธานี เฮ้ยพี่จะกระโได้ ฉันต้องการน้ำ น้ำ น้ำ
เป็นอะไร
หิวน้ำ
หิวน้ำนี่กิ้งลงไปข้างล่างนู่น
โอ้พี่ไม่บอกตั้งแต่ข้างล่างจะได้กินน้ำได้ข้างล่างขึ้นมาก่อน
มันคงคิดว่ามันอยู่ทะเลทรายซาฮารามั้ง
อ่อนแอ
เอาเถอะปล่อยมันอยู่ตรงนั้นนะ เอาละฮะคุณผู้ชมครับและนี่คือบรรยากาศทั้งหมด ของ สามพัน บาท
บอกบอก
เป็นไงบ้าง
สวยมากค่ะ ต้องบอกว่าใครเคยดูหนังหนังที่แบบเขาเหมือนกับเวลาเขาล่องไปตามช่องแคบอะค่ะหนังอย่างเช่นเรื่องอนาคอนดาเอยหรือว่าจะเป็นพวกจระเข้อะไรเงี้ยที่นี่เหมือนอย่างนั้นเลยแต่คุณไม่ต้องไปไกลถึงต่างประเทศคุณแค่มาอุบลคุณได้พบบรรยากาศแบบนั้นแน่นอน
อืม อืม Amazing Thailand Amazing อุบล Unseen ประเทศไทย Unseen อุบล แล้วแต่คนจะเรียกเลยแต่ทั้งหมดเนี้ยมันคือความสวยงามที่เกิดขึ้น โดยธรรมชาติธรรมชาติรังสรรค์ขึ้นมาล้วนๆอยากให้ทุกคนที่ยังไม่เคยเห็น สามพัน โบกแกรนด์แคนยอนประเทศไทยแม่น้ำโขงอันยาวสุดลูกหูลูกตามาเที่ยวกันได้ที่จังหวัด
เออ อุบลราชธานี
สงสารคนฟัง
ถ้าเขาเป็นแฟนๆของเราเขาจะรู้ว่าพอพี่ส่งปุ๊บเขาจะต้องถอดหูฟังออกแน่นอน
ที่จังหวัดอุบลราชธานียังมี unseen ที่น่าสนใจอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวที่หลายท่านอาจจะยังไม่รู้
ใช่ค่ะ
ล่องแพครับ
ล่องแพปกติคนส่วนใหญ่จะคิดถึงในจังหวัดกาญจนบุรี
แต่การล่องแพที่นี่ไม่เหมือนกับที่อื่นครับ
ค่ะ
ที่นี่ล่องตั้งแต่เช้ายันเย็น
จะเป็นยังไง
เออ
ดูพรุ่งนี้ค่ะ
อะไรอะไรดูพรุ่งนี้อะไร
ดูพรุ่งนี้ไง
ครั้งหน้าเราจะพาไปดูตอนไหน
ดูครั้งหน้าดูครั้งหน้าพรุ่งนี้ของเราไง
แต่คืนนี้เราขอกลับไปนอนก่อน
ใช่
เพราะว่าเรายังอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานี โอ้ ครับไปครับ
ชีวิตเนี้ยนะใครๆก็ทิ้งกูผู้ชายก็ทิ้งกูรถยังทิ้งกูอีก
บนไป พี่เขายังรออยู่อยากจะบอกอย่างนี้ว่าถ้าสมมุติว่าคุณมาเที่ยวที่ สามพัน โบกจ่ายค่ารถสองร้อยบาทลงมาพี่เขาจะรอรับกลับไม่ว่าคุณจะกลับกี่โมงก็ตามแต่ไม่ใช่ว่ามามาปุ๊บคุณไปอยู่จะกลับตีสองเขาก็ไม่รอนะครับ ทำอะไรอยู่ โชคดีครับคนที่อยู่ข้างหลังให้คนอื่นเขาบ้าง เฮ้ย มันเรียกเสือเป็นเรียกหมาเลยเสือขาวครับเสือขาวไปกันต่อฮะ